ดูตอนมุด
ครับครับ
โหไม่เห็นตอนมุดไอ้เหี้ยจะขโมยปลาทั้งทีมไม่เห็นตอนมุดวะ
พ่อก็เลยป่วยเอ้ยโดนลูกหาวไอ้สัส
เออสมหน้าไอ้เหี้ยจะเนี่ยจะไปขโมยปลาเขาไอ้เหี้ย
รู้ ไปอันนี้อะไร ไปพี่นัทอะ
โหดูดิ แม่งจะไปขโมยปลาเอาแล้วไง
ไปไปพี่นัทนะ รีบสไลด์ซะสองครั้งเลยนะ
เอาถ่ายต่อถ่ายต่อ ถ่ายต่อดิเนี่ยเดินไปถ่ายนู้น
ข่วยลูกเอาเยอะไอ้สัส ไม่ต้องเอาไอ้นั่น ทำไม ก็ต้องแปะ เฮ้ยดินทรายว่ะ
อย่างนี้เป็นเป็นหน้าจอได้ปะ
ไม่ได้มั้ง ไม่ได้หรอก จริงนะร้อยยี่สิบบาทข่วย
อ๋อร้อยยี่สิบบาทซื้อไม่ดีกว่า เก่ง cardio เปลี่ยนอาชีพใหม่ อาชีพเสริม <laughs> กับแก้ม <laughs> แก้มเหล้า ใช่เบียร์ <laughs> เพื่อเด็กๆทุกคน เพื่อนๆ เก่ง cardio ทำได้ทุกอย่าง
วันนี้เราจะมาชมการสาธิตยิงปลาตอนกลางคืนนะครับ โดยช่างเก่ง ใช่ป่ะช่างเก่ง มีไฟด้วยเป็นไง เดี๋ยวลงโซเชียลแคมเลยนะเว้ย มองเห็นหรอ เฮ้ยมึงลองลงมึงลองลงครับดูอะส่องดูอะมองเห็นป่ะใต้น้ำอะ
มาแล้วนี้มาแล้ว เฮ้ย
ก่อนกัน ตรงนี้มีตัว
เห็นแล้วอ่ะ อะ ขโมยปลา โดนยิงแน่สัตว์
ตามยิงปลาตอนกลางคืนมีลวดหนามมีอุปสรรคก็ไปได้
นี่แหละขโมยเรียกเขตเขา เนี่ยเขาเรียกขโมย เอา อุปกรณ์การดำเฮียมึงอย่าหยิบโทรศัพท์ตรงนี้
กูไม่เอาอันนี้กูไม่เอา
ไอ้ทอไม่ได้
กูจะไฟอย่างเงี้ย
มึงค้าปากไปดิค้าไป
คุยกูไม่เอาไอ้เหี้ย
อุปสรรคในการขโมยมัน
เอาแว่นแว่นมึงแตกเลยเหรอ มึงทำยังไงให้แตก
เออ
เปิดว่าล่นโดนลูกหา
แล้วมึงทำไงล่น
กูวางไปแล้วโป๊ะ
เฮ้ยมีหมอกด้วย
ช่างเก่ง
ดิบีสไลด์ได้วะ
เฮ้ย
เอาสไลด์ไปเลย
มึงเมอนะมึงมึงอย่า
ฟ้าเด็ก
มองเห็นมองเห็นมองเห็นไฟเขียวเห็นปะ
หายใจออก ฮะ
ไฟเขียวไฟเขียวมองเห็น
นี่ เรียกปลาเรียกปลา
อืม
ลีลาชิบหายไอ้เหี้ย
ชะโด อันนี้เราจะมาดูการยิงปลาชะโดนะครับ
ไม่มีเช็ดข้างในเลยวะ
ชะโดตัวสิบเจ็ดโล
เจ็ดโล
เจ็ดขีด
อุปกรณ์แม่งเยอะชิบหาย
เดี๋ยวลงโซเชียลแคมเลย แข่งก็แข่งไงนี่บอกละ
ไม่มีอะไรมาก
<laughs> บอกรักผัว
วางหน่อย
เฮ้ยมองไม่เห็นว่ะต้องใกล้ๆยืนยืนยืนไปใกล้
หายไปแล้ว
ไหนวะ หายไปแล้วดำไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
พวกมันจะดำพวกบุ้งเหรอวะ
จะลากเชือกไปหรือเปล่า
มันดำยังไง
เห็นตัวยัง เพียบเลย ฮะ ไม่พูด
ไม่เห็นหรอพอแล้ว